สบายดีทุกคนสบายดีจักซองสบายดีฟินแลนด์มือนีค่อยก็อยู่ในเหือเนาะทุกคนเดี๋ยวค่อยสิพาทุกคนไปเบ่งห้องขับเหือเนาะทุกคนอ่าก่อนจะไปเบ่งค่อยก็จะมาเว้าทุกฝั่งว่าเหอารำนี้ก็คือผลิตขึ้นมาในปีอ่าสองพันหกเนาะทุกคนก็คือก็จะประมาณราวๆสิบปายกว่าปีเนาะประมาณสิบสี่สิบห้าปีได้เนาะสำหรับเหอาลำนี้ ก็ถือว่าโบไดเก่าหลายอ่าอันนี้ก็คือบรรยากาศภายในเนาะทุกคนภายในเหือนี่เลยอันนี้ก็คือเป็นบ่อนที่เพื่อนขับเหือแล้วก็อันวงมนที่เห็นอยู่นี่ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับเข็มทิศเนาะทุกคนีทิศ่าอันทิศเหนือทิศใต้แล้วเขาจะไปทางไดประมาณนี้แหละแล้วก็อันมีลายอันแห้งมุเจ้าค่อยอันค่อยกระบงหูดอกแต่ว่า ก็ค,คิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแน่นอนแล้วก็มีโทรศัพท์หลายหน่วยขนาดเลยแต่ว่าบอนนั้นบอนนี้โทรมาประมาณนี้อย่างสินะอันนี้ก็เป็นโซนที่เพื่อนนันขับเหือนะทุกคนแล้วก็เป็นทางหน้าจะเดี่ยวไปเห็นเหื่อหลายๆลา,ลานะทุกคนกว่าจะไปประเทศเ่าเยอรมันหรือว่าจะไปอ่า สวีเดนไปเดนมากอันนี้ค่อยคืออยู่ระหว่างกลางของสวีเดนกับอันประเทศนี้อันนี้ก็คือผู้คนขับก็คือผู้สาวคนนี้เนาะสาวคนนี้เป็นคนขับเหือก็คือว่าันนั่งอยู่นี่แหละทุกคนเบิดมือบิดเบีนและก็เบื้งบอลขับก็จะสูงก่อนนั้นโซนนี้ก็จะเป็นโซนอ่ะปีกขวามือเนาะทุกคนมันเป็นปีกและโซนเมื่อกี้นี่คือเป็นโซนเครื่องกลาง จะเห็นทางหน้าได้ซัดเลยและตัวนี้เป็นปีกเบื้องขวาก็จะมีปีกเบื้องซ้ายอีกเดี๋ยวจะน้อยค่อยพาไปเบื้องโน่นทุกคนก็จะเห็นอเห็นเห็นคืนเนาะทุกคนเห็นเพิ่นก็จะใส่ซองเบื้องอคืนทะเลมซัดเข้ากับเหือจรี่น่ะเบื้องุกคนกวงหลายตัวนี้ก็คือปีกเบื้องขวาเบื้องขวามือก็คือว่าจะกวงขวางหลายแล้วก็ ไออีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นเบงซ้ายเนาะโซนี่พวกเขาเรยวเห็นประเทศเดนมาร์ก้วทุกคนบ่มันเดนมากเนาะสวีเดนเรยวเห็นประเทศสวีเดนแล้วโซนนี้อันนี้ก็คือว่ามีอันมีปุ้มลายปุ่มแหงมูเจ้าปักกระบื้องดเนาะแล้วก็บุก้าไปเตะไปจ้องดอกเพราะว่ามันเดี๋ยวจะไน้นเกิดอย่างขึ้นระบบอย่างขัดข้องขึ้นมาอย่างสิตายเลย หูเรื่องนาเพิ่นได้แล้วก็มื้อนี้อ่าข้อจะมาเล่าอีนะว่าอ่าการที่เฮาจะเข้ามาเบิ่งห้องขับเหือที่เป็นพื้นที่อ่าของพนักง,งานแบบนี้มันบ่แมนเรื่องง่ายนะทุกคนอ่าลูกค้าหรือว่าอ่าลูกค้าที่ข,ข,ขึ้นมาในเหือลํานี้โบมีสิทธิ์หรือว่าโบสามารถเข้ามาเข้ามาใน เบิงในจุดนี้ได้นะทุกคนแต่ว่ามือน,นี้ค่อยก็คือว่ามีได้หรับสิทธิพิเศษอีกคือเก้านะทุกคนก็คือว่ามีคนหูจักเป็นมู่ของคุณสามีเนาะที่เพิ่นเฮดเวียดบวเหงานี้ก็คือเพิ่นจะพามาถั่วอันนี้ก็คือแบบว่าพญานาเบื่อนะนอนอยู่เหงาเป็นเวลาสองมือกับหนึ่งคืนประมาณนี้แหละก็คือว่าพญานาเบื่อก็คือ จะพาไปชมอันนี้ก็คือเป็นห้องคับเหือเดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะทุกคนเดียวจะพาไปเบิ้งห้องขวัวและก็อ่านห้องของพนักงานจะมีอย่างแน่เนาะแต่ว่าคลิปนี้เบิ้งห้องอ่าห้องคับเหือไปก่อนห้องคับเหือที่เพิ่นกับตันใส้คับเนาะและตัวนี้ค่อยก็อ่าถามเพิ่นมาแล้วว่าถ้าเป็นอ่าลูกค,ค้าหรือว่าคนอ่าคนคนอื่นอื่น ที่ได้มาแล้วอะยากมาเห็นห้องขับเหือคือค่อยพาทุกคนมาเบิ้งมาได้โบก็คือว่าบบได้เนาะทุกคนเนาะอ่าเพราะว่าอันนี้เป็นพื้นที่แบบว่าจํากัดเลยอยู่ในนี้ก็มีแต่สามคนกับตันเพียงสามคนอยู่ในนี้เนาะก็คือก็คือค่อยว่านั่นแหละมื้อนี้ค่อยก็ได้หับสิทธีพิเศษพาทุกคนมา และกระสดนนี้ก็คือเพื่อนบอให้เข้ามาไกลานะทุกคนแบบว่ามันเป็นแม่เหล็กอย่างเงี้ยใ่นหมเพิ่นว่าเอเล็กทรอนิกิก e อย่างอิเล็กทรอนิกส์บอให้มาไกลเดี๋ยวมันจะไปดูดคืนของเพิ่นก็คือว่าค่อยกซ็ซูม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 มาอยากให้ทุกคนได้เห็นนะทุกคนนี่ก็คือว่าันลายแหงทุกคนมีแบบต้องเป็นเก่งที่สุดแหลนะเนาะ ยังสามารถขับเหือหรือว่าเบิง้งเบิ้งเส้นทางเหือแบบนี้ได้จริงๆนะก็คือว่ายอมรับในความสามารถเลยเด้กเพิ่นกจะมีกันเพียง3มคนอยู่นี่แหละขับมาก็ไ่ได้หลับได้นอนเึิร์กงก็จะเปลี่ยนเวรกันประมาณนี้แหละเดี๋ยวค่อยสิพาทุกคนไปเบิงเบ้งเจเบิ่งซ้ายเนาะเจเบิ่งซ้ายมือ ก็จะมีอันมีกล้องเดี๋ยวว้เบิ้งกทำกนเนาะทุกคนนี่อันนี้ก็คือจะเป็นเจซ้ายมือก็จะมีคอมหลายๆห,หน่วยแล้วก็จะมีอ่ะมีกล้องนี่อันนี้เด็มีกล้องซ้ายเบิรงแต่และจุดก็มีแต่สี่จุดนาะทุกคนเนาะจุดคิดว่ามันสำคัญแล้วพ่นเบิรงว่ามัน จะเกิดยังขึ้นอย่างเช่นเะมื่อคืนนี้ก็คือว่าเมื่อคืนนี้ก็คือว่าลมแห้งทุกคนเหงื่อก็ขนาดลำแบบง่ายก็เป็นแบบค่อยกะเมาคืนเนาะงงเงีง้ยงงงเงีง้ยนหลังจากกินข้าวก็คือว่างงเงีง้ยงงงเงี้ยนแหละอาหารก็คือว่าวออกมาเบิดเลยอาหารทะเลที่กินลงไปอันนี้ก็คือจะเป็น โซนหนึ่งนะทุกคนทังหน้าก็จะมีเหือร้ายๆเตี้มันก็ยุ่ไกลดอกเพราะว่าทุกคนก็คือว่าเวนระยะห่างอะบุเข้าใกล้กันหลายประมาณนี้เนี่ยอันนี้ก็คืออ่ารวมๆนะทุกคนรวมๆของห้องก็คือว่ากวงห้ายทุกคนเป็นโซนที่เบิ่งเห็นได้สะดวก สำหรับคลิปนี้ค่อยก็ขอบใจสำหรับการติดตามฮับสมนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด, like, ก,ดกระดิง่งกริ๊งไว้เพื่อจะบม่พลาดคลิปตั่อไปทุกคนคลิปต่อไปข้ออิบาทุกคนไปเบิ้งห้องขวานะทุกคนถ้าเบิ้งตอนสุดท้ายนะทุกคนค่อยลืมท้ายเพราะว่าตัวสุดท้ายนี่ก็คือจะเป็นเป็นแผน แผนการของเพิ่นที่ว่าถ้าเกิดยังขึ้นอย่างนี้นะเพิ่นก็นจะเปิดตัวนี้ขึ้นมามันก็นจะมีแต่ละขั้นตอนให้ให้กับตันหรือว่าให้ลูกเหืาอได้ให้กับตันได้เฮ็ดได้วางแผนนี้เลยาะว่าจะเกิดเอ่ออย่างอย่งนะมันก็นจะมีแผนหนึ่งแผนสองนี้อันนี้ก็คือแผนของเพิ่นนะทุกคนโอเคเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย